สวัสดีครับ กระผมอดิศรเพียงเกษ พบกับท่านในวันที่ 5 ตุลาคม 2563 คุยกับอดิศร ตรงไปตรงมา วันนี้เป็นวันแรกครับที่ใช้เพจ ของตรงไปตรงมา TV ถ่ายทอดสดทาง Facebook Live ครับ ปกติจะใช้ ในช่องทาง Facebook ของอดิศรเพียงเกษ คุณจำนงค์ไชยมงคลท่านแนะนำว่าให้มาใช้เพจ ของตรงไปตรงมา TV เพราะมี FC มากมากมายกว่า ต่อไปก็จะถ่ายทอดสด ทาง Facebook มาทางเพจของตรงไปตรงมา TV นะครับบอกต่อๆกันไปด้วย ท่านผู้ชมครับวาทกรรมรัฐบาลแห่งชาติเนี่ย ไม่รู้ว่ามันมาจากไหน โยงใยเจาะจงมาที่พรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะเลย บอกว่าจะมี พรรคเพื่อไทยไปร่วมรัฐบาลจะไปร่วมกับพลังประชารัฐจะเกิดรัฐบาลแห่งชาติ ผมฟังแล้วมันคันตีนครับ บอกกับท่านผู้ชมเลยว่าชาตินี้กูไม่ร่วมกับมึง พวกผมต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย ต่อต้านการรัฐประหาร ต่อต้านสิ่งที่เป็นปฏิกูลทั้งหลายทั้งปวงของชาติบ้านเมือง สิ่งไม่ดีต้องเอาออกไปพรรคเพื่อไทย บุคลากรของคนที่อยู่ในพรรคเพื่อไทยยืนยันกับท่านทั้งหลายว่ารัฐบาลแห่งชาติเกิดขึ้นไม่ได้อย่างแน่นอน คนที่จะมาบริหารราชการแผ่นดินเป็นรัฐบาล ต้องยึดหลักของระบอบประชาธิปไตยครับคนไหน ได้เสียงข้างมากเป็นผู้แทนราษฎรก็เป็นนายกรัฐมนตรีไป เราเรียกร้องให้ผู้แทนราษฎรเป็นนายกรัฐมนตรีเกิดเหตุการณ์พฤษภาปี 2535 มาแล้ว จนป่านนี้ลืมได้ยังไงครับวีรชนเขาเสียชีวิตพลีชีพเพื่อเรื่องนี้ คนจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปก็ต้องมาจากผู้แทนราษฎรนั่นเอง ไม่มีรัฐบาลแห่งชาติครับไม่มีรัฐบาลแบบพิเศษอย่างเด็ดขาดก้าวไกลไปจนถึงพระท่านทักษิณชินวัตรท่านก็ยืนยันว่าท่านต้องมาสู่ระบอบประชาธิปไตยแบบสง่างามไม่มีวิธีลัดทั้งสิ้นมาจากมือของประชาชนนั่นคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่สุด เลิกพูดสักทีครับเพราะรัฐบาลชุดนี้คุณประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยไปต่อไม่ได้ครับเดินต่อไม่ได้จริงๆ ผมไม่ใช่ว่ามาพูดทุกวันนะครับ แต่ว่าคุณประยุทธ์จันทร์โอชาไปต่อไม่ได้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนเดียวยังไม่มีปัญญาหาเพราะว่าเขาไม่ต้องการที่จะมาร่วมสังฆกรรมกับคุณประยุทธ์ คนที่ทำรัฐประหาร คนที่มาจากเผด็จการแต่ปากก็จะอ้างประชาธิปไตยไม่มีทางครับงาช้างไม่งอกออกจากปากหมาเด็ดขาดครับ ประชาธิปไตยจะงอกออกจากปากของคุณประยุทธ์จันทร์โอชานี่ ผมไม่เชื่อครับชาตินี้ก็ไม่เชื่อชาติหน้าก็ไม่เชื่อ ผมจึงขอยืนยันนะครับว่าการที่จะเป็นรัฐบาลของพี่น้องประชาชน ประชาชนต้องให้การสนับสนุนเหตุการณ์ 14 ตุลาคม 2563 อีกไม่กี่วันนี้ครับอีกไม่กี่วันพรุ่งนี้ 6 ตุลานะครับ 6 ตุลาคมครบรอบ แล้วก็อีกสักหน่อยก็วันที่ 14 ตุลาคม 2563 คราวนี้นะครับ 2516 14 ตุลากับ 2563 จะมีเหตุการณ์ที่สำคัญอย่างยิ่งจึงขอเชิญชวนท่านทั้งหลายครับออกมาจากบ้านท่านมาร่วมแสดงพลังขับไล่ระบอบเผด็จการระบอบจารีตประเพณีที่เป็นตัวถ่วงรั้งการพัฒนาประเทศชาติของเราครับต้องพัฒนาไปข้างหน้า 14 ตุลา 2563 ต้องยิ่งใหญ่มากันเป็นล้าน มากันเป็นล้านแสดงพลัง เพื่อให้เขารู้ว่าการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันแท้จริงนั้นประชาชนเป็นใหญ่ครับไม่ใช่ระบบราชการไม่ใช่ผู้บัญชาการทหารบกทหารเรือทหารอากาศหรือผู้บัญชาการทหารสูงสุด มาพูดพร่ำพร่ำไปก็เป็นข้าราชการประจำธรรมดาประเทศนี้ให้ความสำคัญอะไรกันนักหนากับเหล่าทหารหารแต่ก็เป็นข้าราชการประจำออกมามีนโยบายอย่างนั้นมีนโยบายอย่างนี้และรัฐบาลจะมีไว้ทำพระแสงอะไรครับ นั่นแหละครับ ประชาธิปไตยแบบผุบผุบโผล่แบบไม่ได้เรื่องในราวของประเทศไทยจึงฉุดลั้งประเทศนี่ถอยหลังเข้าคลองครับเดี๋ยวนี้นักลงทุนถอนทัพจากประเทศไทยไปอยู่ที่เวียดนามครับเกิดอะไรขึ้นครับ คนเขาไปลงทุนที่เวียดนามเวียดนามพุ่งกระจูดแต่ประเทศไทยอยู่ต่ำสุดของประเทศอาเซียนครับเขา bye bye จากประเทศไทยไปแล้วคิดกันหรือเปล่าไม่ใช่ว่าค่าแรงงานที่เวียดนามถูกอย่างเดียวนะครับการเมืองเขามั่นคงกว่าไหมเขาอยู่ในระบบในร่องในรอยกว่าประเทศไทยเราไหมอินโดนีเซียไปถึงไหนประเทศไทยไปถึงไหนขนาดนี้คิดดูบ้างคิดดูบ้างประยุทธ์เอ๋ยไม่มีใครมาร่วมสังฆกรรมกับคุณครับหมดเวลาประยุทธ์จันทร์โอชาครับขอบคุณครับสวัสดีครับ